สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สาวน้ำฝนอยู่กรุงเทพค่ะ พรุ่งนี้สาวน้ำฝนจะเดินทางกลับประเทศเยอรมันแล้วก็เลยถือโอกาสทำคลิปวิดีโอแนะนำกัน ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์และอยากหาข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางนะคะ การเดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิโดยรถยนต์ ส่วนตัวหรือรถแท็กซี่ รถก็จะพาเราขึ้นไปจอดที่ ชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นผู้โดยสารขาออกได้โดยตรงค่ะ ถ้าเราเดินทางมาด้วยวิธีการอื่นๆหรือ Airport Link เราก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ได้เลยค่ะ การเดินทางออกนอกประเทศ มีสามสิ่งสำคัญที่เราต้องมีค่ะ หนึ่งคือพาสปอร์ตคือหนังสือเดินทางค่ะ สองคือวีซ่าค่ะ ถ้าประเทศไหนต้องใช้วีซ่าต้องมีวีซ่านะคะ สามก็คือตั๋วเครื่องบินค่ะ ถ้าเรามีสามสิ่งนี้ก็ไปกันเลยค่ะ ในวันเดินทางเราต้องดูด้วยนะคะ เวลา boarding boarding คือก็คือเวลาขึ้นเครื่องค่ะ เราต้องมาสนามบินเป็นอย่างน้อยสามชั่วโมงก่อน เวลาขึ้นเครื่องนะคะ เพราะเราต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมายค่ะ พอมาถึงชั้นสี่ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ต่างๆและมีตัวอักษรข้างบนค่ะ เพื่อนๆดูเดินดูเลยนะคะว่า สายการบินที่เพื่อนๆจะเดินทางอยู่ตรงช่องอักษรตัวไหน อย่างสาวน้ำฝนเดินทางกับ Swiss Airlines อยู่ช่อง G ค่ะ เดินหาก่อนค่ะว่าสายการบินอยู่ช่องไหน และก็จะมีมอนิเตอร์แสดงชื่อสายการบินและเลขเครื่องค่ะว่าเพื่อนๆจะเข้าเช็คอินตรงเคาน์เตอร์ไหนค่ะ สาวน้ำฝนมาเช้าค่ะวันนี้เคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิดค่ะ ต้องรอไปก่อนค่ะ แต่สาวน้ำฝนก็รออยู่ช่อง G ค่ะ เพราะ G เป็นช่อง Swiss Airlines ค่ะ การเช็คอินก็คือการเช็คอินขึ้นเครื่องบินและการโหลดกระเป๋าค่ะ น้ำหนักของกระเป๋าและจำนวนกระเป๋า ขึ้นอยู่กับสายการบินนะคะ แต่ส่วนมากก็จะมีกระเป๋าที่โหลดใต้เครื่องหนึ่ง กระเป๋าถือหนึ่ง แล้วก็ กระเป๋าเล็กๆที่ลากขึ้นไปบนเครื่องบินได้ด้วยอีกหนึ่งค่ะ เอกสารที่เราจะนำมาเช็คอินก็มีพาสปอร์ต วีซ่า และหนังสือยืนยันในการซื้อตั๋วค่ะ แล้วเราก็จะได้ตั๋วเครื่องบิน หลังจากการเช็คอินและโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเช็คอินเคาน์เตอร์ไหนก็ดูมอนิเตอร์ข้างบนค่ะ จะแสดงสายการบินและเลขเครื่องค่ะ สาวน้ำฝนเช็คอิน จี แปด ค่ะ ช่องเคาน์เตอร์ จี แปด ค่ะ หลังจากเช็คอินได้ตั๋วเครื่องบินและโหลดกระเป๋าเสร็จแล้ว ถ้ามีเวลาว่างจะไปหาอะไรทานข้างล่างก็ได้นะคะ เพราะราคาถูกกว่าใน gate ค่ะ หรือไม่ ก็เดินขึ้นไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่ตรวจ หนังสือเดินทางและก็ตรวจ security ค่ะ การไปตรวจหนังสือเดินทางและการตรวจความปลอดภัยก่อนขึ้นเครื่องก็ใช้ตั๋วเครื่องบินสแกนเลยค่ะ จะอยู่ด้านในสุดหลัง เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ เดินเข้ามาในสุดแล้วมีบันไดเลื่อนขึ้นไปค่ะ ตอนนี้สาวน้ำฝนกำลังจะเดินขึ้นไปตรวจความปลอดภัยค่ะ ตรวจกระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่อง และหลังจากนั้นก็จะไปตรวจหนังสือเดินทางค่ะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ เพราะสาวน้ำฝนมาเช้ามากเลยค่ะวันนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือห้ามนำของเหลวพวกน้ำขึ้นเครื่องค่ะ แต่ถ้ามีของเหลวต้องบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่มีความจุชิ้นละไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ และได้ไม่เกิน สิบ ชิ้นค่ะ แล้วแยกใส่ถุงพลาสติกใส่ซิปล็อกค่ะ แล้วค่อยใส่ในกระเป๋าถือเราค่ะ แบตเตอรี่ power bank ไฟแช็ก ของมีคมต่างๆ ห้ามนำขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาดนะคะ การตรวจความปลอดภัยก็จะมีถาดให้ค่ะ ถาดสีฟ้าใส่รองเท้าค่ะ ถอดรองเท้าใส่ แล้วก็ถาดสีเทาก็ใส่เป็นพวกกระเป๋าเดินทางของเราแยก บรรจุภัณฑ์ที่เป็นของเหลวออกในถุงซิปล็อกค่ะ แล้วก็ถอดเสื้อคลุมออกค่ะ ก็จะเข้าเครื่องสแกนค่ะ แล้วตัวเราก็เดินผ่านเครื่องสแกนเหมือนกันค่ะ พอผ่าน การตรวจความปลอดภัยออกมาแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวเก็บข้าวเก็บของก็เดินไปตรวจหนังสือเดินทางค่ะ จะแยกช่องระหว่างชาวต่างชาติกับชาวไทยค่ะ ชาวไทยก็เข้าช่องอัตโนมัติค่ะ สแกนตั๋วเครื่องบิน และพาสปอร์ต สแกนหน้า สแกนลายนิ้วมือก็เดินออกมาเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะไป gate ค่ะ ดูตามลูกศรเลยค่ะ ไป gate ไหน ทางไหนค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา ขึ้นเครื่องบิน gate ไหนก็ดูตรงที่ตั๋วเครื่องบินนะคะ มันจะมีอยู่ หรือไม่ก็ดูตามมอนิเตอร์ค่ะ ที่ต่างๆจะมีมอนิเตอร์แขวนอยู่ให้เราดูว่าสายการบินไหน เลขเครื่องเบอร์ไหน ไป gate อะไรค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วจะมี ร้านขายของปลอดภาษีเยอะแยะเลยค่ะ เดินดูกันไปเลยค่ะ มีเวลาเยอะก็เดินดูของแบรนด์เนมของฝากต่างๆได้เลยค่ะ ของฝากก็เยอะค่ะ ช็อกโกแลต ผลไม้อบแห้งต่างๆค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิเราก็ทันสมัยแล้วนะคะ เครื่องทำความสะอาดพื้นแบบไม่ต้องมีคนขับเคลื่อนค่ะ เก็บภาพมาฝากทุกคนค่ะ สาวน้ำฝนขึ้นเครื่อง ดี สี่ ค่ะ มาถึงเกตหรือประตูขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอยาวๆไปเลยค่ะ การเดินทางไปต่างประเทศง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ สาวน้ำฝนเดินทางครั้งแรกก็ดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ถามผู้คนมั่ง อ่านป้ายมั่ง ดูไปเรื่อยๆค่ะ มีครั้งแรกมีประสบการณ์แล้วมันก็จะง่ายค่ะ สาวน้ำฝนทำคลิปนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคน เท่านั้นค่ะ พอเห็นมองเห็นภาพคร่าวๆค่ะ ตอนนี้เกตเปิดแล้วค่ะ ทุกคนก็กำลังทยอยลงไปนั่งรอขึ้นเครื่องค่ะ นี่ล่ะค่ะ เครื่องบินลำนี้ล่ะค่ะ ที่จะพาสาวน้ำฝนกลับประเทศเยอรมันค่ะ ตอนนี้ boarding ค่ะ boarding ก็คือการขึ้นเครื่องค่ะ boarding เปิดแล้วกำลังทยอยขึ้นเครื่องกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสาวน้ำฝนนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่หัดขึ้นเครื่องค่ะ สำหรับวันนี้สาวน้ำฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ